สวัสดีทุกท่าน เราก็มาบ้านเขียวนะท่าน มาซ่อมประตู ประตูบ้านเขียวพังพี่น้องเอ้ย โอ้ ใครขุดร่องนี่ เขียวเลยดูดิ มีการขุดร่องน้ำด้วย เออ ดีดี โน่น เออ สะอาดสะอ้านดี เออ เข้าท่าเลย ดูดีขึ้นนะบ้านหลังนี้ เสียอย่างเดียวกองดินตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเอารถไถมาดัน เราก็มาที่บ้านเขียว นี่ท่าน ประตู ประตูมันพังตรงนี้นะท่านนี่ เปิดก็ค่อยค่อย เดี๋ยวมันหลุด นี่ มันพังนะท่าน มันแยกออกจากกัน เดี๋ยวเราก็จะถอดออกซ่อม 15 ตัวแล้วบ่
15 ตัว
เออ เอาทุกท่าน อาจจะไปขุดแมงจีล่อมาให้พี่น้องเอ้ย นี่มันขุดดินมาใส่แบบนี้นี่ เข้าท่าเลยนี่ เออ
ไปเรื่องยังดงเมีย เอาเรื่องของมันเยอะ ไปที่ยังที่
เดี๋ยวมาอาจารย์มาไปเรียกที่เราไป
นี่กูชอบของเลี้ยงที่มันมีเบียร์ของเลี้ยงเนาะ เออ พี่นางเออ ชอบปลาขนุนเนี่ย กูตาขนุนเลย
นี่บ่
เออ นี่ขนุนเนี่ย ปลูกของเลี้ยงนะ
โอ้ เพิ่นจะปลูกมันทุกท่านนี่ โอ้ ขุดสูงเลย
เอ้า ว่าเจาะที่เด็บปุ๋ยหมักเด้
โอ้ เพิ่นเตรียมปลูก
เนี่ยนะเบี้ยของเลี้ยงอ่ะ
นี่นะ เออ เดี๋ยวว่าดูแม่นะ ก็ยังบ่ว่างนะ เอาหุ่นตั้งท้องไว้แล้วดี
เอาเครื่องไปว่างอยู่ยังว่างคุยเจาะไว้ไปเนี่ย
โอ้
ได้เหลืออีกนะ
เออ ดังเตื้องคือว่าอะไร
เอา ไหนๆ ก็อันนี้แหละนี่ เอาอันนี้ให้ ไหนล่ะ ผ้าห่มนะยังอยู่บ่ โอ้ เห็นแต่อะไรไม่รู้ นี่นะเลอะไปหมดนะท่าน เดี๋ยวเรามาซ่อมประตูวันนี้ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเอาผ้าห่มมาให้เลย เอาผ้าห่มมาให้พี่ชายอีกคน ส่วนอีกคนหนึ่งได้แล้วนะท่านให้แล้ว วิศวะ ให้ตั้งแต่วันนั้นละ โอ้ อันนี้แตกนี่ โอ้ เจรีเดินไปไหนแล้วนะ ผ้าห่มยังอยู่เนาะ เออ นึกว่าขายแล้ว เออ อันนี้เดี๋ยวมอบให้อีกคนนึง วิศวะได้นานแล้ว เออ เอาไว้ห่ม เอามันสีหน้าหนาวแล้ว เอาไว้ อันนี้จากคุณแม่วารุณี
โอ้แล้วคุณแม่วารุณีเนี่ย
นะครับ อวยพรให้คุณแม่วารุณีนะ
ขอให้คุณแม่วารุณีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม
ขอบคุณครับที่เมตตา นี่นะ ของวิศวะก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เก็บไว้ เก็บไว้ มันยังใหม่อยู่ มันยังฮ้อนอยู่ตอนนี้นะ
ห่มอยู่
ยังอยู่เนาะ ไหน ผืนนั้นบ่
ผืนนั่นแหละ
โอ้ มันก็แล่ๆแล้ว
สีมันเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้ สีมันเป็นแบบนั้นบ่
เออ ไม่ใช่ห่ม เราเอาไปทำหมอน ทำเป็นหมอน
โอ้ โอ้ เห็ดขึ้นมาอีกแล้วนี่
โอ้ มันดอกเล็กนั่นน่ะ เจ็ดดอกนั่นน่ะ
เจ็ดดอกบ่ หนึ่ง
ห้า ห้า ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แล้วนะ
เจ็ด
เจ็ดบ่ โอ้ เจ็ดดอก อีกเจ็ดดอกทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดดอก เอา
บอกแทนไปงวดนี้เลขเรียงแน่นอน เพราะเห็ดเราเรียง
เออ
งวดก่อนคือเห็ดไม่ได้เรียง
มีเจ็ดเนาะ เออ อะไรนี่ โอ้ ตัว เออ คือ
ไปขุดต่ออีก
เออ
ไปขุดให้อีก ขุดให้ 20 30
เออ เอาให้ได้ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปซ่อมประตูทุกท่าน วันนี้ตั้งใจมาซ่อมประตู แล้วก็ซ่อมไม้ระแนงที่แตกนะพี่น้องเอ้ย เอาไม้ระแนงมานำ มีไม้ระแนงแตกหลายแผ่นอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนไม้ระแนงนี่แตกตัวใดแน่ ไม้ระแนงตัวไหนที่แตกบ้าง โอ้ แตกเยอะอยู่นะนี่ นี่ทุกท่าน แตกอยู่นี่ละ แตกหลายแผ่นอยู่ โอ้ มีหันลิง เออ โธ่ เอา โอเคครับผม ก็เดี๋ยวชีมาซ่อมแซมประตูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวถอดออกมาก่อน ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ